อ้าวมาแล้วอ่ะตอนแปดโมงเนี่ยแปดโมงวันที่แถลงช้านะหนู หนูมาลี อาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชามาลีโสเจียตาแถลงว่าข้อตกลงหยุดยิงที่เจรจาในกัวลาลัมเปอร์ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ได้รับการปฏิบัติอย่างเต็มที่ในพื้นที่ โดยไม่มีการยิงปืนดังขึ้นตามแนวชายแดนตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไม่นาน ตามคำแถลงของเจ้าหน้าที่กลาโหมอาวุโสกัมพูชาในระหว่างการแถลงข่าวเช้าวันนี้เอ๊ะมีเสียงนางไหมเช้าวันนี้ อยากจะฟังสำเนียงสักนิดหนึ่ง มีไหมฟังไม่รู้แล้วไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวหามาหน่อย คือมันมีอ่านอ่านแล้วอยากได้อารมณ์ไปด้วยอ่ะ
อ๋อคือ คือกำลังจะบอกว่า
อ่ะคือกำลังบอกว่าเขมรหยุดแล้ว
ไม่มีการยิงเลย ใช่เงียบ
ทั้งฝ่ายหยุดสองฝ่ายหยุดแล้ว
หยุดแล้วยุติเราทำปฏิบัติตามอย่างเต็มที่เลยตามข้อตกลงหยุดยิง
นี่อยู่กันคนละโลกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีการยิงปืนดังขึ้นเลยตามแนวชายแดนตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา
เออ นี่
ยืนยันว่ากองกำลังทั้งของกัมพูชาและของไทยยุติการสู้รบตามกำหนดแล้ว
อืม
ตามข้อกำหนดหยุดยิงไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร
ដើម្បីធានា បាន ជាជំហាន បន្ទាប់ ធានា បាននៅ
กองทัพกัมพูชาและไทยได้หยุดยิงตามที่ตกลงกันไว้ตามการจัดประชุมที่เกิดขึ้นมาเลเซีย
ការ ឯកភាពគ្នានៃបទឈប់បាញ់ គ្នា
เงื่อนไขของการหยุดยิง
ជាជំហានបន្ទាប់ទៀត គឺ យើង ត្រូវតែ
พลโทมาลีบอกกองทหารจากทั้งสองฝ่าย
ធ្វើ យ៉ាងម៉េច ដើម្បីឲ្យមាន ការធានានៃ ការអនុវត្ត ពេញលេញ
ต้องอยู่ในตำแหน่งปัจจุบัน
โดยไม่มีการเคลื่อนย้ายหรือปรับกำลัง
និង បើក មកចប់ នៅអ្វីដែលបាន ឯកភាព និងជា ឆន្ទៈរបស់ ថ្នាក់ដឹកនាំរួចហើយនោះ
อ้าวนี่สารภาพเรื่องเงื่อนไขออกมา เห็นไหม
គឺត្រូវ បង្កើតនូវយន្តការ តាមដាននិង ត្រួតពិនិត្យ រួម
คือ ณนาทีหยุดยิงเนี่ยใครอยู่ที่ไหนอ่าใครอยู่ที่ไหนเขาถือว่าตรงนั้นแหละ
ភាគី ទាំងពីរ ប្រសិនបើ ភាគី ទាំងពីរមានការ
ใช่ค่ะ
หยุด
ឯកភាពនិងមានការជួប
หยุดการปะทะ
ជាមួយនឹង ក្រុម អនុព័ន្ធ យោធានៃប្រទេសនានាដែល ដឹកនាំ
ถึงพยายามเมื่อคืนนี้ไง จะมายึดให้
ที่จะ
ដោយ ប្រធានអាស៊ាន
ได้ไง
ค่ะ
គឺប្រទេស ម៉ាឡេស៊ី
ไม่สำเร็จมาลี
ដើម្បី ឈានដល់ ការនាំ
อ่ะเธอว่าไงต่อเธอย้ำ
ในขณะ
ឡើងវិញ នៅ
ว่าตามเงื่อนไข
ที่
សន្ទនា និង ទំនាក់ទំនងនៃប្រទេស
การหยุดยิง
กองทหารจากทั้งสองฝ่ายจะต้องอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันโดยไม่มีการเคลื่อนย้ายหรือปรับกำลัง
ទាំងពីរ ក្នុងនោះ ក៏មាន ក្រុម អង្កេតការមួយ ដែលត្រូវ បានបង្កើត ឡើងដើម្បី ផ្ទៀងផ្ទាត់
อืม
ในขณะที่คณะทำงานทวิภาคีก็กำลังถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเริ่มการเจรจา
និង ធានា ដល់ការអនុវត្ត បទឈប់បាញ់ ប្រទេស ម៉ាឡេស៊ី ក៏នឹង ពិគ្រោះ
และ
การหารือของกองทัพทั้งกัมพูชาและไทย
យោបល់ ផងដែរ ជាមួយនឹង ប្រទេស សមាជិក អាស៊ាន ដទៃទៀត
ต้องปฏิบัติตามการหยุดยิงนี้
ដើម្បី រួមចំណែកដល់ កិច្ចខិតខំ ប្រឹងប្រែង
งดเว้นจากการเคลื่อนย้ายกองทหาร
และ
คงสถานะอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันตามข้อตกลง
សង្កេតការ ដែល ឆ្លុះបញ្ចាំង អំពីកិច្ច
และคณะทำงาน
កា រប្ដេជ្ញា ចិត្ត ក្នុង ទំនាក់ តំបន់
จะถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินการหารือ
និង គាំទ្រ សន្តិភាព នៅ
พลโทมาลี
ដែង
วงเล็บดอกไม้
វត្តមាន និងកិច្ចសហការរបស់ ភាគី ទាំងអស់គូ
บอกต่อไปว่า
เพื่อเป็นก้าวสำคัญในการปฏิบัติตามข้อตกลงการเจรจาระดับทหารข้ามพรมแดนได้เริ่มต้นขึ้นเช้าวันนี้
បញ្ជាក់ អំពី ការ ប្ដេជ្ញា ចិត្ត រួមគ្នា ចំពោះ សន្តិភាព ការសន្ទនា និង ស្ថិរភាព តំបន់
ตั้งแต่เวลา
និងជា ជំហានបន្ទាប់ នៅក្នុង កិច្ច ការងារ ទាំង អស់នេះ គឺ មានការ កោះប្រជុំ
เจ็ดโมงกองกำลังทหารกัมพูชาและไทยได้เริ่มพบปะกันตามข้อตกลงที่กำหนดโดยการประชุมพิเศษในมาเลเซีย
គណៈកម្មការ ព្រំដែនទូទៅ G B C
อันนี้คนละโลกหรือเปล่า
ថ្ងៃទី បួន ខែសីហា
เขาเลื่อนไปเป็นสิบโมงแล้ว
โฆษกกองทัพบอกว่าเขาเลื่อน
ពីរពាន់ម្ភៃប្រាំដែល កម្ពុជា នឹង ធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះ
และยังต้องประสานอยู่เลยตอนนี้ มาลี
ចំណុចមួយទៀតគឺភាគីទាំងពីរក៏បាន យល់ ព្រមគ្នា ផងដែរក្នុងការបន្តឡើងវិញនៅទំនាក់ទំនងដោយផ្ទាល់រវាងនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិនៃប្រទេសទាំងពីរ
ไหนฟังสำเนียงสักนิดสิ
รัฐมนตรี
ចំណុចមួយទៀតគឺរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសនិងរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិនៃប្រទេសម៉ាឡេស៊ីប្រទេសកម្ពុជានិងប្រទេសថៃ
อ่า
ត្រូវបានណែនាំឲ្យ បង្កើតអំពីយន្តការលម្អិតសម្រាប់ការអនុវត្តផ្ទៀងផ្ទាត់និងរាយការណ៍អំពីបទឈប់បាញ់
รัฐมนตรี
យន្តការនេះនឹងដើរតួនាទីជាគ្រឹះដើម្បីសន្តិភាពនិងទំនួលខុសត្រូវប្រកបដោយចីរភាពជាមួយគ្នានេះផងដែរនាងខ្ញុំក៏សូមគូសបញ្ជាក់ថាអង្គប្រជុំបានបញ្ជាក់ឡើងវិញអំពីការប្តេជ្ញាចិត្តរបស់ប្រទេសម៉ាឡេស៊ីកម្ពុជានិងប្រទេសថៃក្នុងការប្រកាន់ខ្ជាប់នូវគោលការណ៍ច្បាប់អន្តរជាតិការរស់រួមរស់នៅជាមួយគ្នាដោយសន្តិភាពកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពហុភាគីក្នុងការស្វែងរកដំណោះស្រាយដោយយុត្តិធម៌និងយូរអង្វែងចំពោះស្ថានភាពនេះចាចំពោះខាងក្រសួងក្នុងនាមអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិនាងខ្ញុំសូមបញ្ចប់សេចក្តីរាយការណ៍បច្ចុប្បន្នភាពត្រឹមប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណ
បាទសូម អរគុណលោក
นี่ มีบางช่วงพอจะฟังรู้เรื่องนะ สถานการณ์มาเลเซียอะไรประมาณนี้
นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเนี่ยใช่ไหมคะแล้วก็
របស់ភាគី ទាំងពីរគឺ យើង ត្រូវតែ ធ្វើយ៉ាង
อ่ะ
มาเลเซีย กัมพูเดีย ประเทศไทย
แต่มีความอ่านนะ พลโทมาลี เธอมีความอ่าน
យើងត្រូវ បង្កើតនូវ យន្តការ តាមដាននិង ត្រួតពិនិត្យមួយ
อ่านด้วยเสียงเข้มแข็ง
แล้วบางช่วงมีการยกมือยกไม้ประกอบนะ
ឡើង ភាគី ទាំងពីរ ប្រសិនបើ ភាគីទាំងពីរមានការឯកភាព និង មានការ ជួប
มาลีได้ระบุว่าเขตทหารที่ห้าของกัมพูชาได้จัดการเจรจากับทัพภาคที่สองของไทย
ជាមួយនឹង ក្រុម អនុព័ន្ធ យោធានៃប្រទេស នានាដែល ដឹកនាំដោយប្រទេស អាស៊ាន ជាប្រទេស ម៉ាឡេស៊ី
และการประชุมระหว่างเขตทหารที่สี่ของกัมพูชา
ដើម្បីឈានដល់ ការ ស្ដារមកវិញនូវ ប្រក្រតីភាព និង ទំនាក់ទំនង នៃប្រទេស ទាំងពីរក្នុងនោះ
กับทหาร น่าจะเป็นภาคหนึ่งของไทยกำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ กำลังกองกำลังเพิ่มเติมจากทั้งสองฝ่ายกำลังเตรียมการสำหรับการประชุมเพิ่มเติมตามข้อตกลง
ក៏ មានក្រុម សង្កេតការណ៍ មួយដែល ត្រូវបាន បង្កើតឡើង ដើម្បី ផ្ទៀងផ្ទាត់ និង ធានា ដល់ការអនុវត្តបទឈប់បាញ់
เมื่อถามถึงผลกระทบเมื่อกล่าวถึงผลกระทบทันทีของการหยุดยิงเมื่อคืนนี้เที่ยงคืน
ប្រទេស ម៉ាឡេស៊ី ក៏នឹង ពិគ្រោះ យោបល់ ផងដែរ ជាមួយនឹង ប្រទេស សមាជិក អាស៊ាន ដទៃទៀត ដើម្បីរួមចំណែកដល់កិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែង
พลโทหญิงมาลี เรียกโสเจียตาไหม
សង្កេតការណ៍ ដែល ឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីកិច្ចខិតការ ប្តេជ្ញាចិត្ត ក្នុង កម្រិត តំបន់លើ ការគ្រប់គ្រង សន្តិភាព និង
ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะเรียกว่าอะไรดี พลโทหญิงโสเจียตา กล่าวว่าตั้งแต่เที่ยงคืนเธอย้ำ
ជាក់ស្ដែង
ย้ำว่ามาจนถึงเช้าวันนี้ค่ะไม่มีเสียงปืนดังขึ้น
វត្តមាន និងកិច្ច សហការ របស់ ភាគី ទាំងអស់ គូ បញ្ជាក់ ពីការប្តេជ្ញា ចិត្ត
ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
រួមគ្នា ចំពោះ សន្តិភាព
สถานการณ์นี้
ถือเป็นก้าวแรกที่ประสบความสำเร็จของข้อตกลงหยุดยิงที่บรรลุโดยรัฐบาลราชอาณาจักรกัมพูชาและไทย
ការសន្ទនា និង ស្ថិរភាព តំបន់ និងជាជំហាន បន្ទាប់ ក្នុងកិច្ច ការងារទាំង អស់នេះ គឺ មានការ កោះប្រជុំ
นี่ ท่านผู้ชม
บอกไม่มีเลยเที่ยงคืนปุ๊บเงียบกริบไม่มีเสียง
គណៈកម្មការ ព្រំដែន ទូទៅ G B C នៅ ថ្ងៃទី ប្រាំបួន
เอ๊ะ
ปืน
เอาเสียงนาฬิกามาคู่กับเสียงนางสิ
ខែសីហា ឆ្នាំ ពីរពាន់ ម្ភៃប្រាំដែលកម្ពុជានឹងធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះ
หกโมงครึ่ง
ចំណុចមួយទៀតគឺភាគីទាំងពីរក៏បានយល់ព្រមគ្នាផងដែរក្នុងការបន្តឡើងវិញនូវទំនាក់ទំនងដោយផ្ទាល់រវាងនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិនៃប្រទេសទាំងពីរចំណុចមួយទៀតគឺរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសនិងរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិនៃប្រទេសម៉ាឡេស៊ីប្រទេសកម្ពុជានិងប្រទេសថៃត្រូវបានណែនាំឲ្យបង្កើតនូវយន្តការលម្អិតសម្រាប់ការអនុវត្តទៀងទាត់និងរាយការណ៍អំពីបទឈប់បាញ់យន្តការនេះនឹងដើរតួនាទីជាគ្រឹះដើម្បីសន្តិភាពនិងទំនួលខុសត្រូវប្រកបដោយចីរភាពជាមួយគ្នានេះផងដែរនាងខ្ញុំក៏សូមគូសបញ្ជាក់ថាអង្គប្រជុំបានបញ្ជាក់ឡើងវិញអំពីការប្តេជ្ញាចិត្តរបស់ប្រទេសម៉ាឡេស៊ីកម្ពុជានិងប ប្រទេសថៃក្នុងការប្រកាន់ខ្ជាប់នូវគោលការណ៍ច្បាប់អន្តរជាតិការរស់រួមរស់នៅជាមួយគ្នាដោយសន្តិភាពកិច្ចសហប្រតិបត្តិការពហុ ភាគីក្នុងការស្វែងរកដំណោះស្រាយដោយយុត្តិធម៌និងយូរអង្វែងចំពោះស្ថានភាពនេះចាចំពោះខាងក្រសួងក្នុងនាមអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិនាងខ្ញុំសូមបញ្ចប់សេចក្តីរាយការណ៍បច្ចុប្បន្នភាពត្រឹមប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណ។
ฮะ อ้าวพอ เอออ่ามันขึ้นคู่กันนี่ก็มันชัดเจนใช่ไหม เอาภาษาชาวบ้านจริงๆไม่อยากจะพูดเด็ดขาดเลยตอแหล ฮะ
<chuckles>
เออไม่ผมพูดตามอ่าคุณยายคนหนึ่งไง
อ๋อที่ศูนย์พักพิง
ที่ศูนย์พักพิงที่สุรินทร์ฟังเสียงดูก็ได้
ค่ะ
อ่าผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลย พูดแบบภาษาชาวบ้าน อ่าบอกแล้วคุณยายเนี่ยบอกแต่เมื่อวานนี้หลังหกโมงเย็นน้องว่า เอาก็ดีใจนะน้ำตาไหลเลยแต่ก็อย่าไปอย่าเพิ่งไปเชื่อนะ
อืม
ตลบหลังเราตลอดตอแหล เฮ้ยหาไม่ทันเหรอ เดี๋ยวน้องไบร์ทแสดงเลย
มาเยี่ยมก็เลยสงสารตัวเองอ่ะคิดคิดคิดถึงบ้าน อันนี้แม่ไม่เป็นน้องน้องรัก อยากน้องน้องรัก ขอให้รัฐบาลช่วยเหลืออยากให้เขาเขมรหยุดยิงอ่ะ
ค่ะกลัวเขาหกชั่วโมงนี้คือว่าเราก็ไว้ใจทหารเราของเราเนาะเราเป็นกำลังใจให้ทหารของเราแต่ว่ากลัวกัมพูชาหยุดยิงปุ๊บทางเราหยุดยิงแล้วเขาตลบหลังเราอะค่ะเหมือนเล่นเกมเกมหนึ่งอะค่ะ ใช่ค่ะ ที่ความคิดของพี่นะพี่ว่าเขาเล่นเกมเกมหนึ่งกับเรากำลังใจให้กับทหารแนวหน้าที่ว่าได้สู้เพื่อประเทศชาติของเราเนาะแผ่นดินเราเราก็ไม่อยากให้เสียเพราะเราอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามา เราอยู่สงบสุขตั้งแต่นานแล้วแต่คุณก็มาทำเราก่อน เราก็ต้องสู้ ใครๆก็ต้องสู้
ขออนุญาต อาคุณพี่โสภา คุณโสภา เป็นคนบอกเรื่องนี้ที่ได้ยินกันไปนี่แหละ อามาลี ผมไม่ขอส่งคนที่ปีตำแหน่งแห่งที่อะไรเป็นอันขาดเลย นี่คือชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งซึ่งจะอพยพมาอยู่ที่ศูนย์อพยพ แต่โสภาคนนี้ โสภามาลี โสภาคนนี้บอกเลย เออดีใจมากเลยรัฐมนตรีไปไกล่เกลี่ยให้ประชาชนจะได้กลับบ้านอยู่มาห้าวันสี่คืน ขอบคุณรัฐบาลที่เจรจาให้ดีใจ แต่ส่วนตัว โสภาซึ่งคงจะสื่อสารไปถึงมาลีด้วย ยังไม่ไว้วางใจกัมพูชาเพราะไม่รู้ว่าทหารไทยหยุดยิงแล้ว
กัมพูชาจะหยุดยิงหรือเปล่า
เพราะขณะนี้
กัมพูชาขนาดเขาเปิดฉากยิงเราก่อนเขายังไม่รับเลย
ส่วนตัวมองว่า
กัมพูชาเล่นเกมเกมหนึ่งกับเราเหมือนเล่นหมากฮอสอ่ะ
ใครจะเป็นม้าหัวม้าแข็งแรงที่สุดคนนั้นก็ชนะ โสภา ใช้คำว่านี่ทีมงานคงกลัวไม่สุภาพใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้ตัดเสียงท่อนนี้มา
เฮ้ยไปหาต้นฉบับเฮ้ย เดี๋ยวคนจะหาว่าพี่เป็นคนไม่ดีนะ ฮะ อ่าอ่าคุณโสภา อ่าใช้คำว่า เขาตอแหล ไว้ใจไม่ได้ ทั้งที่เขามาทำหากินบ้านเรา แต่เขาทำกับประเทศไทยเราหนักเกินไปรับไม่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยเราเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าที่สู้เพื่อประเทศชาติ แผ่นดินเราก็ไม่อยากจะเสีย เรามาอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษสงบสุขมาตั้งนาน แต่คุณมาทำเราก่อนเราก็ต้องสู้เราไม่ยอม เป็นกำลังใจให้กับทหาร เขาตอแหลไว้ใจไม่ได้ที่พูดเมื่อวานนี้หกโมงเย็น
อืม
พูดเมื่อวานนี้ไหนเปิดซิ อ่าต้นฉบับเองหาไม่ได้ทันหรอกรู้ไปตัดออกไงเกรงก็จะไม่สุภาพดูพี่เป็นคนเลวเลยนะ อ่ะคำว่าตอแหลมันผิดตรงไหนเหรอ ฮะ ผิดกฎกสทชไหม
ผิดไหมคะ
อ่ะพี่ก็เห็นในละครมีไหม ในละครมีไหม อย่ามาพูดเรื่องตอแหล พูดวันแต่ละวันเนี่ยหยิบเอาโน่นเอานี่มาตอแหลที่สุดในละครพี่เห็นอ่ะไม่ได้พูดว่าใครหมายถึงในละคร ฮะ เอาเอาเป็นว่าพจนานุกรมต้องมา คำว่าตอแหลสักนิดหนึ่ง
มีในพจนานุกรม
มีไหม
มีไหม
น้องว่ามีไหม
มี ต้องบอกว่าเป็นคำด่า
อ่าตอแหลมันควรจะมีความเข้มข้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
มากกว่าโกหก
อ่าไหนฟังพี่โสภา โสภามาลี หาได้ยัง เองจะไปหาเอาต้นฉบับมาให้ได้ใช่ไหม <coughs> นะ หรือยังไง
ว่าได้สู้เพื่อประเทศชาติของเราเนาะแผ่นดินเราเราก็ไม่อยากให้เสียเพราะเราอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามา เราอยู่สงบสุขตั้งแต่นานแล้วแต่คุณก็มาทำเราก่อน เราก็ต้องสู้ ใครๆก็ต้องสู้
งานมือสั่นอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ว่าอะไรก็เข้าใจได้ เอาจริงๆมันเป็นเสียงชาวบ้านนี่ต้องเคารพนะ
อืม
เอาจริงๆผมให้ความสำคัญซะยิ่งกว่าเสียงคนที่มีอำนาจหน้าที่ซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เอาเพราะมันจริงใจนะ
อืม
ใช่ไหม <laughs> ไหน
เนี่ย
อาหาไม่ได้ใช่ไหม ต้นฉบับอ่ะ เออ ตกลงละครเคยมีไหมท่านผู้ชมเคยเห็นไหม
คุณผู้ชมบอกว่ามี
มีไหม ฮะ น้องเป็นหน้าที่น้องแล้วแหละ ภาษาไทยคำละวันวันนี้อันนี้อ้างเองมาจากคำพูดของคุณพี่โสภาชาวบ้านที่สุรินทร์ สวัสดีภาษาเอาเร็วที
ภาษาไทยคำละวันวันนี้ขอเสนอคำว่า ตอแหล ตอแหลความหมายที่หนึ่ง แหล เป็นคำกริยาแปลว่าพูดเท็จ พูดปั้นเรื่องมักใช้เป็นคำด่า ยกตัวอย่างเช่น
ไม่ยกแล้ว
ความหมายที่สองใช้เป็นคำกริยาแปลว่าช่างพูดและแสดงกิริยาน่ารักใช้เฉพาะเด็กที่สอนพูด ยกตัวอย่างเช่นโอ้เด็กคนนี้นี่พูดจาตอแหล
ตอแหลตอแหล
อย่างเงี้ย
อันนี้ดูน่ารัก โอ้ยตอแหลตอแหลนะ ใช่ไหม
ค่ะอืมเด็กอืมแหมตอแหลเวลาเด็กพูดใช่ไหมคะ
มันใช่ไหมเสียงเล็กเสียงน้อยนิดหน่อย
ค่ะ
อืม เธอนี่ตอแหลตอแหลนะ ตัวแค่นี้
เออตัวเล็กตัวน้อยเนาะพูดจาตอแหลตอแหล
อันนี้ความหมายที่สองก็ได้เนี่ย
ค่ะ ได้นี่ไงอยู่ในพจนานุกรมเลยถูกบัญญัติเอาไว้เลยว่าใช้กับเด็ก
ตอแหลตอแหล อ่าเพราะฉะนั้นนี่เป็นคำยืนยันว่าผมมีความสุภาพ
ค่ะ
อ่าผมกำลังพูดถึงประเด็น อ่าช่างพูดนะ ตอแหลตอแหล ใช่ไหม อ่าถ้าแนวด่านในละครตอแหล อีตอแหลอะไรเงี้ย มันจะมีอีกคำหนึ่งที่คู่กันเลยนะ
คำว่าอะไรคะ
อีอะไรอ่ะ
อีอะไร
มันเป็นคำคู่กันเลยนะ
โกหกเหรอคะ
ตอแหลนะอี เอาปกติในละครนี่จะคู่กันเลย
อ๋อเหรออันนี้เหรอคะ
น้องคิดไม่ออกจริงเหรอนั่นแหละ เอ้าเป็นคำด่าคู่อันนี้คือคำด่านี่กำลังยกตัวอย่างแบบพจนานุกรมคือพูดเท็จพูดปั้นเรื่อง มักใช้เป็นคำด่า อ่ามักจะมีคำสร้อยต่อไปเลย ตอแหลนะอี จุดจุดจุด คือมันจะไม่โกรธถึงขนาดนี้หรอกเมื่อวานแถลงเป็นเรื่องเป็นราวว่ากองทัพไทยใช้เครื่องบินเจ็ตไปถล่มใช้สารเคมีอาวุธเคมีแก๊สพิษ
อืมค่ะ
ตอแหลตอแหล ดูเอ็นดูไปใช่ไหม
ใช่อันนั้นไม่ใช่กับเด็กอะ
<coughs> อ้าวเอ็งหาไม่ได้จริงเหรอ อ้าวเพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่ อ้าวไม่ได้คิดขึ้นไปเอง
ว่าคุณโสภาพูดจริง
อาคุณโสภาพูดจริงผมไม่ดีบขึ้นมาเองนี่เกิดกสทช.เขาเห็นผมแล้วเขาเล่นงานผมท่านผู้ชมจะช่วยอะไรผม ฮะ อานายสรยุทธ์โปรดมารายงานตัวเดี๋ยวนี้ ใช้คำไม่สุภาพคำว่าตอแหล ฮะ <laughs> ไหน
น่ะคุณผู้ชมต่อให้พี่ยุทธแล้วอะค่ะ
ฮะอะไรนะว่า
ว่าต่อ แล้วอะไร
มันจะเป็นคำเอาใช่ไหมใครก็จะบอกต่อ มันจะต่อกันนะตอแหลนะอีอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมละเอาไว้ในฐานะที่ท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจใช่ไหม อันนี้ดูแถลงเมื่อเช้านี่เราอยู่กับคนละโลกไหมเนี่ย
คือเขาบอกว่าเรากับเขาอะหยุดยิงเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนที่ผ่านมา
นี่เคราะห์ดีนะยังระดับหนึ่ง นี่ไม่ไม่แถลงว่าเราเป็นฝ่ายยังไม่หยุดนะ
อ๋อ
นี่ยังเคราะห์ดีนะ
อืม
เออยังไงนะ
อืมอืม
อ่ะ เดี๋ยวจะต่อซิ ฮะ อ่าผู้นำ ผู้นำ อ่าเดี๋ยวต้องหา ตื่นกันหรือยังตื่นแล้วมั้งเก้าโมงครึ่งแล้วอ่ะ อ่าอ่าคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์แล้ว อ่านักข่าวบกการเมืองผม คนอ่าสมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์บอกรอแป๊บพี่ อันนี้สำคัญคือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม พี่ยุทธล่อซื้อพี่ล่อซื้ออะไร อะไร ผมกำลังพูดถึงเธออย่างน่ารักน่ารัก ใช่ไหมน้อง อ่าผมกำลังพูดถึงอ่าท่านโฆษกหญิงกระทรวงกลาโหมกัมพูชาว่าตอแหลตอแหล แบบเอ็นดูพจนานุกรมบอกโปรดยืนยันท่านผู้ชมเป็นพยานให้ผมด้วย
ความหมายที่สองอะค่ะ
ความหมายที่สอง
ช่างพูดและแสดงกิริยาน่ารัก
เออ บางทีไม่จำเป็นต้องใช้กับเด็กสอนพูดหรอก อ่าคนที่เป็นโฆษกก็ได้ อันนี้พจนานุกรมอาจจะไม่ครบนะ เออก็ดูสำเนียงตะกี้เองเปิดไปทีดิใครจะปฏิเสธ มันมีอารมณ์นั้นไหมอันไหนเปิดมาสิแล้วคู่กับพจนานุกรมเนี่ย อ่าเดี๋ยวป่านนี้เดี๋ยวเธอคงจะแถลงด่าพี่สักวันหนึ่งอ่ะ เอาไหนเปิดเสียงเปิดเสียง เสียงอ่ะ
ដែលបានអញ្ជើញយកព័ត៌មានក្នុងការធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពនៅថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូននៅស្ថានភាពនៃការវិវត្តចុងក្រោយនៅ តាមយុទ្ធភូមិភាគទាំងអស់ដែលក្រោយពី មានលទ្ធផលនៃកិច្ចប្រជុំបទឈប់បាញ់
นะ นะ
เนี่ยยังยิงกันอยู่เลยค่ะเนี่ยคุณผู้
ជាបន្ទាន់ និងគ្មាន លក្ខខណ្ឌ
ใช่
ชมบอก
ដែលមានប្រសិទ្ធភាពចាប់ពីម៉ោងម្ភៃបួនម៉ោងនៅក្នុងតំបន់ថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំបីខែកក្កដាឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំនេះគឺជាជំហានដំបូងនៃការឆ្ពោះទៅរកការកាត់បន្ថយអរិភាពនិងស្ដារ ឡើងវិញនូវ សន្តិភាពនិង សន្តិសុខ។
อ่ะ พอสมควร